เห็นด้วย
เออมันเป็นวิดีโอ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นวิดีโอถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเฮ้ย ถ่ายอีกทีนึงถ่ายอีกทีนึง ไป3 วันนะ ไปกรุงเทพ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2567 จ้า ไปกรุงเทพ3 วัน เดี๋ยวรีบกลับนะ
นะเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า ขอบใจจ้า
เดี๋ยวไปเรียนก่อนนะ
จ้า บ๊ายบาย ไป3 วันเดี๋ยวกลับพ่อจ้า พ่อจ้าไอ้เจ๊จังยังไง เออใช่ โอเค เออชื่อจังเนี้ย นี่แม่นั่งนี่ ไปกรุงเทพ3 วัน เดี๋ยวรีบไปรีบกลับ อ๋อ พ่อบอกอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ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 
มีความสุข
จ้ารีบไปรีบกลับ
เดินทางปลอดภัย
อะไรนะ
เดินทางปลอดภัย
อะไรนะ อะไรนะ
สุขสันต์
วันเดินทาง
เดินทางปลอดภัย
ฮะ
มีเงินมีทอง
จ้า
ร่ำรวย
จ้า
อะไรมาจะมา
จ้า
เงินมีเงินเท่าไรมา
จ้า
ให้คิดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
จ้า
ทุกการ
จ้า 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 จ้า
เจริญ
จ้า จ้า จ้า
ยังเจริญ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจริญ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 
เจริญเจริญ
ไป3 วันนะ เดี๋ยวกลับรีบไปรีบกลับ แม่เธอไปตรงพ่อเดี๋ยวดิ เดี๋ยวจะได้จับภาพ3 คน โอเคเย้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 แม่ไก่เนาะ โอเคเออ
นี่นี่ตาอยู่ดิ
ใส่เสื้อสีฟ้า คนสวยคนหล่อ ไปกรุงเทพไปสมบัติทัวร์ รถออก 11:30 เดี๋ยวจะออกจากบ้าน9 โมงนี่ 8:30แล้ว เอ้ยเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ